แม่ผมเกือบโอนเงิน 40,000 บาท ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แชร์ประสบการณ์จริง วันนี้ผมมีเรื่องใกล้ตัว จากประสบการณ์จริง เกี่ยวกับพวกมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มาแชร์ให้ทุกคนฟังกันครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแม่ของผม โดยตรง แกอายุกว่า 80 ปีแล้ว คือว่าเมื่อเร็วๆนี้ มีสายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำทีว่าเป็นญาติของเรา โดยเอ่ยชื่อ ได้ถูกต้องหมดทุกอย่าง โทรมาหาแม่ของผม โดยที่ผมเองนั้น ก็นั่งอยู่ข้างๆด้วย ซึ่งญาติผมคนนี้ นานๆเป็นปีๆ กว่าเราจะได้เจอกันสักที แรกๆก็รับสายพูดคุยกันอย่างปกติ และก็ตามมาด้วยคำพูดที่ว่า ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม สัก 40,000 ช่วยโอนมาให้ที พอดีเขามาซื้อของที่ร้านขายส่ง และไม่ได้พกเงินสดมา แม่ผมได้ยินอย่างนั้น ก็รีบกุลีกุจอ ตกปากรับคำ ว่าได้ได้เดี๋ยวจะรีบโอนให้นะ เอาเลขบัญชีมา ซึ่งจังหวะนั้น ผมที่นั่งฟังอยู่ข้างๆ ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่ก็มีตังหงิดตังหงิดอยู่เล็กน้อย เพราะในใจยังคิดว่า ญาติของผมคนนี้ ก็เป็นคนพอมีฐานะ และเขาก็ไม่เคยมีพฤติกรรมในการยืมเงินแบบนี้ หลังจากที่แม่ผมรับปากว่าจะโอนเงินให้ ก็บอกกับปลายสายว่า เดี๋ยวยังไงคุยกับลูกชายนะ ให้เขาจัดการโอนให้ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไป ที่แม่ผม อายุมากแล้ว แต่ก็ยังใช้มือถือโอนเงินไม่เป็น แม่ผมยื่นมือถือมาให้ผม และบอกชื่อญาติคนนี้ แล้วก็บอกต่ออีกว่า ให้ผมช่วยโอนเงินให้ที ผมรับโทรศัพท์มาแล้วก็รับสายต่อ พูดคุยทักทายกับญาติของผมคนนี้ไปว่า หวัดดี เป็นยังไงบ้าง มีอะไรให้ช่วยเหลือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอบกลับมาว่า อยากจะให้โอนเงินให้หน่อย เท่านั้น ซึ่งในขณะนั้นผมก็จะชวนคุยต่อ เพื่อพยายามฟังให้แน่ใจว่าเสียงนั้น มันไม่ค่อยเหมือนกับเสียงญาติของผมคนนี้สักเท่าไหร่ และก็พอจะจับสังเกตได้นิดนึงว่า เขาพยายามจะตัดบทพูดให้น้อย เพื่อให้แม่ผมนั้นรีบโอนเงินไปให้ ใจความว่าช่วยโอนเงินให้หน่อยนะ เดี๋ยวคุยกับเฮียเจ้าของร้าน เขาจะบอกเลขบัญชีให้ และญาติของผมคนนั้นก็ไม่คุยกับผมอีกเลย หลังจากเสียงนั้นก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่มาพูดต่อ เขาอ้างตัวว่าเป็นเฮียเจ้าของร้านขายส่ง ตอนนี้เฮียเขารับสาย แล้วก็พูดเลขบัญชีขึ้นมาในทันที ผมได้แต่พยายามถ่วงเวลาให้แน่ใจว่านี่ไม่ได้เป็นการหลอกลวง โดยทำเป็นพูดคุยให้ช้าลง จดเลขให้ช้า พยายามให้เขาทวนเลขซ้ำให้บ่อยๆ เพื่อที่ผมจะได้ฟังเสียงของเขา เสร็จแล้วผมก็บอกว่า ขอสายกลับไปคุยกับญาติผมหน่อย ซึ่งในขณะนั้นแม่ผมที่อยู่ข้างๆเอง ก็พยายามสะกิดผมให้รีบๆวาง แล้วรีบๆโอนเงินไปให้ญาติของผมอยู่อย่างนั้น และเมื่อญาติผมรับสายขึ้นมาอีกครั้ง เขาพูดกลับมาอย่างรวดเร็วว่า โอนให้หน่อยนะ ผมพยายามจะพูดคุยต่อ แต่เขากลับดูไม่อยากจะคุย พูดแต่ว่า เดี๋ยวโอนมาแล้วบอกทีนะ จะได้แจ้งเฮียเขา ผมเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นวางสายก่อน เดี๋ยวโอนเสร็จ เดี๋ยวโทรกลับไป หลังจากวางสายแล้ว แม่ผมก็รีบจี้ให้โอนเงินไปให้ญาติผมสักที แต่ส่วนตัวผมเองนั้น กลับรู้สึกไม่แน่ใจ ได้แต่บอกแม่ว่า เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง ใจเย็นๆ ยังไม่ต้องรีบ เมื่อคิดได้ก็เลยรีบโทรหาน้องสาวของผม ให้เขาช่วยติดต่อไปยังลูกสาวของญาติของผมคนนี้ว่า พ่อเขาไปซื้อของที่ตลาดขายส่งจริงหรือเปล่า ในตอนนี้ จังหวะนั้นเอง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็โทรสายซ้อน เข้ามาพอดี ผมเองจำเป็นต้องรับสายอีกครั้ง เพื่อรอให้น้องสาวของผมนั้น confirm ว่าญาติของผมคนนี้คือตัวจริงใช่ไหม มันถามผมว่า โอนให้หรือยัง ผมก็แค่ตอบสั้นๆว่ายัง ตอนนี้กำลังจะโอน มันก็บอกต่อว่า ไม่ต้องวางสายแล้ว ให้โอนมาเลย เฮียเขารออยู่ ผมตอบกลับไปทันทีว่า ไม่สะดวก ยังไงก็ต้องวางก่อน ไม่งั้นมันโอนไม่ได้ พอพูดจบ ปลายสายจึงวางลงไป จากนั้นอีกไม่นาน น้องสาวของผมก็รีบโทรมาบอกว่า โทรไปหาลูกเขามาเมื่อกี้นี้แล้ว ลูกเขาบอกว่า พ่อเขาอยู่ด้วยกันข้างๆ ไม่ได้ไปไหน วันนี้พวกเขาอยู่บ้านกัน ผมจึงรู้แล้วว่า แม่ของผมกำลังโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกอยู่ แต่โชคยังดีที่ยังไม่ได้โอนเงินไปก่อน เพราะผมเองก็ไม่แน่ใจ แต่ก็ขอตรวจเช็คข้อมูลจากคนรอบข้างด้วย คุยไปคุยมาถึงรู้ว่าเบอร์มือถือของญาติคนนี้ที่โทรมา เขาได้ทำโทรศัพท์มือถือหายไป แล้วก็ได้ไปเปิดเบอร์อื่นมาใช้ใหม่แล้ว ส่วนเบอร์นี้เลยกลายเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพ ที่โทรไล่ขอยืมเงินคนรู้จัก จากเจ้าของเบอร์เก่านี้ไปเรื่อยๆ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของผม หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์และพอเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ฟังจบแล้วคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยน แชร์เรื่องราวดีๆให้กัน ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Like กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ